การเปลี่ยนจอภาพการอะไรเนี่ย
ลงห้อง ลงห้องนั่นเลย
ยังไม่โปรเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคได้เรื่องอยู่
ไม่ จริงๆเขาต้อง stream แบบ stream แบบแลบอะก็คือมันจะมีสองช่องช่องที่คนดูเห็นแล้วช่องคนดูไม่เห็น
มันทำยาก
มันจะมีการดึงส่ง
มันทำไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ในโปรเกมกันจะไปอยู่ได้ไง
ไม่ใช่ทำ
เอ้า
อันนี้มันคือเราจัดกันเองไงเราก็ดึงมาจากเกมโดยตรง
พูด ไม่พูดถึงถ้าเขาทำแบบนั้นอะคือเขาทำไม่เสร็จปุ๊บแล้วเขาค่อยดึงภาพไปเปลี่ยนช็อตภาพ
อ๋อ
มาทำได้ใน OBS อะ มันทำเป็นสองจออะ สมมติเราจัดแต่งเสร็จเราค่อยอัพภาพขึ้น get ปะ
ไหนเนี่ยทีมที่สองอ่ะ ไปลงได้แล้วดิ M5
เจมก็เคยทำเจมก็ stream เกม
M5 ลงไปได้แล้ว
จ้าจ้าจ้า
ครับครับครับ
ไปไปเร็วเร็วเร็วห้องน้ำอะไรก็รีบไป
ครับ
แต่เห็นการพากย์โหอย่างมัน เฮ้ยซื้อเซตเสร็จแล้วเอาเซตไปขายคาริออนต่อ
ใช่ปะ
ดี เซ็งชิบหาย
เฮ้ย
พวกแกจะเริ่มเลยปะล่ะ ถ้าพวกแกจะเริ่มเลยก็บอกเขา
เรา เรามันทีมต้นสด
โอ้แต่ว่าอะไรไอเราก็สุ่มๆเอาเหมือนกัน
อยู่ดีจะเจอแกงก็ได้เป็นผู้เล่นเฉย
เออ งงกันแล้วเนี่ย
ไม่งั้นแมปก็ล่มไปอันนึงอ่ะวางไว้แล้วไง
ฮะ
ว่าเดี๋ยวแมปมันล่ม
อืม
เนี่ยสงสารเขาด้วยจะเล่นด้วยกันนี่แหละ จะได้เล่นกันเห็นไหมล่ะได้ซ้อมมือกันเออได้เล่นได้คุยกันล่ะ
ทีมผมได้ซ้อมอยู่นะจริงๆอ่ะ
ไม่ซ้อมก็เอาเกก็ยังได้เอ้ย แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเอายังไง ล่ะฉันก็เล่นตามทีม
ทีม ฮัลโหลครับทีม
เอา เอาเลยเอาเลยเอาเลยเขาบอกเอาเลย
โอเคเดี๋ยว รอทีม
ปิดไมค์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 
เดี๋ยว
มายังพี่
ชวนมานะครับแป๊บหนึ่ง
พี่ก๊อตแล้ว พี่ก๊อตน่าจะรีเน็ตอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่อยู่เดี๋ยวเล่นให้ไม่ใช่
มา
ก็ไม่รับบ้าแล้ว
อะไร อ๋อ ไว้ก่อน เอ๊ะเราต้องแข่งทั้งหมดกี่ทีมนะ
สี่ครั้งครับ
ตอน
อ๋อ ทีมละ4ครั้งใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
ฮัลโหลครับ
ครับ
ทีมนี้มีใครยังไม่ออกจาก arena หรือเปล่าเอ่ย
มันหายไปคนหนึ่งครับ
ก๊อต
หายไปคนหนึ่ง
มันหลุด หรือมันไปไหน
อืม
เมื่อกี้บอกว่าพัก5 นาทีมันน่าจะไปพักแล้วมั้ง หรือว่าฟ้าผ่าไฟดับ ใครมันเข้าออกเนี่ย
คุณเอิร์ธอยู่ไหมคุณเอิร์ธ
อยู่ครับ
ผมว่าต่อไปเราน่าจะเล่นธนูไม่ได้แล้วเหมือนเขาจะแก้ทางเรา
ได้ เดี๋ยวเรารอสลับของ
น่าจะว่าเล่นเฟียสแต่ผมว่าแต่เอาธนูไปใส่ก่อนก็ได้เราลองดูรอบนึงที่เราตายอ่ะว่าเราต้องปรับ
อาจจะได้เจอกันอีกนะเพื่อน
เพราะว่าถ้าเล่นที่แบบผมว่าต้องแบบ ถ้าเนเจอร์มันจะฮิวเลี้ยงตลอดเวลาครับ มัน
ใส่เมจทุกคนไหม
ยังไงนะฮะ
หมายถึงว่าก็จะมีสักสองคนที่ใส่เมจ
จริงๆก็ได้แต่จริงๆผมอยากให้แบบเราเล่นแบบ คือชวนทะเลาะไปเรื่อยๆครับผมจะวิ่งแลดเสาอะ ประมาณนั้น
ได้
นี่ไงแต่อิดมาแล้วป่ะอ๋อไม่อิดก็แต่อิดก็อยู่นี่หว่านี่ไงแต่ก๊อตนี่ไง
ชวนเข้ากิวเอ้ยชวนเข้าตี้แล้วครับ
จ้าจ้า
ขอโทษทีเน็ตผมมีปัญหา
โอเค พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวพร้อมแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นดิไอ้เหี้ยแป๊บนึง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 
แกไม่ warm เน็ตก่อนเหรอแกหลุดอีกไหม
อะไรโดนไปเลย
ไม่ได้แล้วครับ
โอเค
แต่ก็จะลืมอาหารนะ แต่ก็
พร้อมก็ลุยกันได้เลยนะจ๊ะ
ครับ
ผมมีไข่เจียว 7.1 เอาปะ
พี่แดกพี่แดกว่ะ
เฮ้ย เหลือกี่นาที14 นาทีน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวมันหมดกลางคันแล้วก็เทรดให้แล้วกัน
รีบไหมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปซื้อ
trade ไว้ก่อนดีกว่ามั้ง trade ไว้สักอันหนึ่งก่อนดีกว่ามั้ง
เอากิน.1พอแล้วพี่กินได้แพงมากเลย
โอ้อะไรวะอะไรวะ ไม่ donate ไม่ donate
ไข่เจียวเบอร์ตอง3
มีที่ซ่อมไหมเนี่ย
โอเคมา
ซ่อมแล้ว
เดี๋ยวนี้พี่สป๊อปจะฮิวเลี้ยงเรื่อยๆเราบวกกันยากอ่ะต้องแรปอย่างเดียวอ่ะผมว่าทีมเนี้ย ตาเจก็จะวิ่งออกตันวิ่งออกตันเรื่อยๆครับหลักการเล่นของตาเจดอะ
ตาเจดนี่ต้องระวังใครครับตาเจดเหรอ
ปอครับตะปอเป็น bruiser ตะปอมันกล้าเล่นมันผ่านสมรภูมิมาเยอะตะปอ มันจะล้วงเก่งมาก
เขาเล่นอะไรนะคุณปอเล่นอาวุธอะไรนะครับ
มันเลเทอร์ครับ
บัตเลเตอร์ใช่ไหม
เป็น bruiser ไม่แน่อาจจะเล่นอาวุธอื่นก็ได้เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตะปอเล่น
ฟูเช็คนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้เช็ค
เซอร์ mage 3คนครับ
มันเล่น light crossbow เล่นเสื้อ mage โอเคเราปรับเราไม่เล่นธนูเราปรับเลยครับปรับเป็น curse เลย เดี๋ยวผมเล่นบาดอนครับ
เขาเล่นอาวุธตีใกล้หมดเลยใช่ไหม
ไม่เขาปรับเป็นเสื้อ mage อะไอ้เชี่ยเอ้ยว่าแล้ว เป็นคาถา nature เนี่ยไอหอกบอลลอนก็ลบ buff ธนูไว้เหมือนกัน สู้ไงไอ้เหี้ยสู้ยากที่ไหนอะบิวเนี่ย แต่ผมว่าผมต้องเล่นธนูเหมือนเดิมอะจริง ผมจะพยายามหลบเสื้อ mage เขาให้ได้อะ อย่าดันนะอย่าดัน ดันนะ ระวังตะเจดรวบนะตะเจดเขาแทงที่ข้างๆได้นี่ไง สวย ลืมกดเครื่องเมจแล้ว ตายหนึ่งครับ สวยดิเข้าไปเรื่อยๆชิวๆเลยนะครับถ้าเขาวิ่งอย่างเงี้ย เข้าไปรีเลือดก่อนก็ได้ชิวๆเลย
ไปแรดเลยครับ
นะครับผมไปฮิวไม่ได้นะพี่ฮิวไม่ได้นะ
ตรงกลางแล้วไปยื้อเสาก่อนได้ปะ เชี่ยอย่างนี้สู้ยากว่ะ
ที่เปลี่ยนของไม่ได้อีก
ไม่เป็นไรพี่อยู่ในโหมดคอมแบทไง แต่ยื้อเสาไว้ก่อนได้ปะ พยายามวิ่งวนวิ่งสู้ครับ ไม่ต้องบวกมากก็ได้ไม่ต้องเอากะถึงตายอ่ะ ผมวิ่งแล้วเอง ถ้ามีคนมา1-1เดี๋ยวผมก็คิดว่านั่นสู้ได้ครับ เนี่ยผมเจอ1-1แล้ว เชี่ยผมเจอเดเบเกอร์ว่ะ
เอ้ยผมเข้าไปไม่ได้นะครับผมเข้าไปไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มาดิเดเบเกอร์
จะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
มาดิ โอเคผม1-1ชนะผม1-1ชนะ
ไปช่วยคนอื่นแล้วครับผมได้
ต้องเล่นแรดต่อพี่ไม่ไหว พอบิวเขามันบิวสู้คนเก่งมาก โอเคเรานำเหรอเรานำขาดเลยพี่
เรานำอีกเรานำ
สวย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 
ที่ตายเลย
โอเคเล่นแบบเดิมนะ
รวบ
เล่นแบบเดิมครับยื้อตรงกลางไว้เดี๋ยวผมบวกเองผมบวกแรดตอนแรดเสาเอง
ผมต้องถอยนะผมต้องถอยนะผมฮิวไม่ได้นะเลือดหมดเลือดหมด
พยายามชวนเขากลับบ้านครับพยายามเล่นหน้าบ้านเราอ่ะ
อย่างนี้น่าเล่นน่าเล่นเล่นบินโตนดีกว่า
เล่นเลยพี่ด้นเล่นด้นเลยมาขนาดนี้ต้องด้นละ
ขอโทษครับฮิวไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับอะไรครับ
โอเคผมวิ่งแล้วต่อวิ่งแล้วต่อ
ไม่ไหร่จะหลุดคอมแบทไว้อยากเป็นของเนี่ย
แทงบวกอยู่โหล
มาแล้วผู้ปรับ
พระโดนพระโดนโหลพระโดน
เอาดิหอกเหงาดิหอกเหงาดิเหงาดิ กูไข่อะดิ มาดิมาดิ1-1เหรออยาก1-1เหรอมาดิ มาดิ โอเคผมแล้วเสร็จผมไปเที่ยวกลาง โอเค สวย สวยครับสวยสวยสวย เดี๋ยวผมยืนอยู่เสาเขาเลย ผมจะชวนทะเลาะตรงนี้เลย ดันไปตรงกลางไปตรงหน้าเมืองเขาเลยเหรอไหวเหรอ ไหวเหรอพี่
ถอยก่อนไหมครับถอยก่อนถอยก่อน
ขอปรับได้ไหมมีผู้เล่น toxic อ่ะ
ฮะ
มีผู้เล่น toxic อ่ะริวขอปรับได้ไหม
ทำไมครับใส่อะไรเหรอ
เอาพิมพ์ปะ
ไปหัวเราะใส่หน้าเขาฮิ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 นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมตะลิ้วตะลิ้วอย่าตะลิ้วอย่าทำอีกนะมันไม่ดีครับ
ต้องไปเตือน
เราเพื่อนกันครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
แม้เราจะสู้กันอยู่แต่เรารักกันกลมเกลียวตรงไหน
ใช่ กลมเกลียวสามัคคี ศึกษาดีมีความรู้
ขอโทษขอโทษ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  หลบไม่ทันจริงๆ
เออมาดิหอกมาดิหอกมาดิมาดิ <laughs> เขาก็ยังส่งคนเดิมเล่นกับผมอยู่ดีนะ โอเคพี่ชวนทะเลาะไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อยอย่างนั้นแหละเนเจอร์มันฮิวมันจะฮิวเรื่อยๆ เจอหอกบ่อยแล้ว ถ้าผมเล่นบัตเลเตอร์จะสู้เขาได้ไหมพี่ ธนูแหละดีแล้ว
โอ้ไม่ทัน
เราจะชนะเหรอวะ เล่นเล่น
พี่ ไม่หรอก ทำไมตรงกลางเราล่อยหลอจัง มาช่วยแล้ว
โทษครับโทษครับผมโดนบัตเลเตอร์ล็อกไม่มี skill กัน
ผมโดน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  อ๋อ เฮ้ยฮิวสวยฮิวสวยฮิวสวยมาก ตายดิ ตะปอตะปอตะปอเหงาตะปอเหงา ตะปอเหงาตะปอเหงา ตะปอจะล้วงผมพี่ตะปอจะเอาผมไม่ได้ ผมไม่มีเสื้อเมดอะออกจากวงออกจากวงฮิวเลียนนะครับออกจากวงฮิวเลียนมัน
เผาเผาเจอเผา
สวยพี่สวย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 ตะปอจะตายตะปอจะตาย
เล่นพระผมเหรอเล่นพระผมเหรอเล่นพระผมเหรอเล่นพระ
พี่ผมตายพี่ผมตายผมตายผมตาย
ผมเหรอ
ตรงกลางธนูยังเล่นได้เหรอ ธนูเฮ้ย เขายอมลดเสื้อเมดลงแล้วอ่ะ โอคิโอคิ
โบคิกโดนพี่โบคิกโดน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  โบคิกเดียวแหละโบคิกโบคิกโบคิก
เอาดิเหงาดิโอคิกเหงา
ผมน่าจะไม่รอดฮะ
กลับบ้านครับกลับบ้าน เฮ้ยผมว่าเล่นอย่างนี้ไม่ดีอ่ะพี่ตรงกลางไม่ดี ไม่ดีป่ะปล่อยให้เขาเลย
มันมาแล้ว
ปล่อยให้เขาไปเลยก็ได้ครับปล่อยให้เขาไปเลยเราแรดเก่งกว่า
ปล่อยเลยปล่อยเลยเอางี้เรากลับมาเล่นแบบเดิมเลยครับปล่อยเลย
ไอ้ตะปอ ไอ้น้องเล็
ที่ผมกลัวคืออย่างนี้นะพี่ที่ผมกลัวคือแบบเนี่ยเราจะสู้ตรงกลางเนี่ยคือเราแพ้ผมอยากแค่ยื้อพอปล่อยเขาเลยก็ได้ตรงกลาง
โอเค
ไปเล่นแรดเอา
ได้
แต่
ปอมันทำพี่อีท
แต่ผมกลัวเขาแบบรู้ทันแผนเราพี่อะผมกลัวเขาแบบเล่นแบบเอาคน
สบายฟรีสไตล์
เอ้ยยังอยู่5คนอยู่ยังอยู่5คนอยู่มีขึ้นบนหนึ่งไอ้ลงมาแล้วมาแล้ว ผมรู้แล้วเขาลองจ้องผมอยู่อะ
โอเคเขาไม่ขึ้นมากลาง
เดี๋ยวนะ
เข้ากลางได้ปะเข้ากลางได้ปะอย่าให้เขาได้กลางอย่าให้เขาได้กลางได้ปะ
เข้าได้เข้าได้เดิน
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนครับเข้าก่อน สวยสวยมันส่งตะปอมันส่งตะปอมาสู้ผม
ผมยื้อไว้อยู่นะผมยื้อไว้อยู่
โอเคตะปอเนี่ยสู้ผมไม่ได้เพราะว่าบิวตะปอมันหนึ่งกับโบไม่ได้
ผมไม่รอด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  เอ้ยด้านบนไหวไหมครับบนขวา
ไหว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 ชิวครับชิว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 ค่าง่ายค่าง่าย
มันกำลังขึ้นไปนะระวังนะ
มาอีกคน
ทันไหมน่ะ มาหน้ากำลังจะเดินขึ้นไปใช่ไหม
ได้ครับไม่ทัน
ได้ไหมได้โอเคได้ดีดีดี
เดี๋ยวผมไปแลกสองมันต่อกลับนะครับถ้าจะตายรู้ว่าจะตายกลับเลยนะ
ผมเปลี่ยนไปใช้ธนูนะ
ได้ครับถ้ารู้สึกว่าคุณเอิร์ธเล่นธนูได้เล่นเลย โอเคเราแลกอีกรอบนึงน่าจะชนะเลยผมได้ตรงนี้แล้วก็กลับไปเอาบ้านน่าจะชนะ
แทงตายช่วยแทงหน่อยแทง
เฮ้ยมันไปแลดบนเราทันปะ ปล่อย
ผม
ปล่อยไปเลยไปเลย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยผม
ออกตัวเดียวออกตัวเดียวออกตัวเดียวเอาคิวก่อนเอาคิวก่อนช่วยพาช่วยพาช่วยพา
โอเคโอเคมันอยู่บนสองมันอยู่บนสองมันมาฆ่าผมมาฆ่าผม ตรงกลางเอา
กลางให้ได้ครับเอากลางให้ได้เอากลางให้ได้
มันโลที่สุดอะ
เฮ้ยพี่โดน เหี้ยเหี้ย
ผมโดนเสื้อผ่าป่ะ เอางี้พี่ให้มัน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 เลยให้มันเลยให้มันเลยกลับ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 ให้มันเลยเฮ้ยได้ปะเอาตะปูได้ปะ ผมจะตายว่ะ ผมจะตายว่ะทุกคน
พี่กำลังไปแล้วอีน้องพี่แข็งใจไว้
เดี๋ยวพี่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันขอโทษ
ให้มันเลยได้ปะให้มันเลยให้มันเลยพี่ให้มันเลย
บัตรเลเตอร์จ้องผมอย่างเดียวเลยโอ้ย
ดีวะถ้าสู้กลางกลับมาสู้ใหม่จะไหวปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะปอบยิงสิกี
ไปเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยแบ็ค ใครอยู่ตรงนู้นอ่ะกลับมาเลย
ถอยก็มาก่อนครับสกิลฮิวเรา
มาเร็วกลับมา
แทงกลับมาก่อนครับ
เร็วกลับมา ให้มันเลยให้มันเลย เร็วกลับมาอย่าเร็วอย่าตายฮิวเร็วครับ
เฮ้ย
ให้เขาเลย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  ให้เขาเลยให้เขาไปเลยให้เขาไปเลย
เขาไม่เอา
เฮ้ยมันกล่าวมันจะสู้อ่ะ
นะก็ลองสักตั้งได้เอาสิ
หน้าบ้านเล่นได้หน้าบ้านเล่นได้
อย่าลึกนะครับอย่าลึกอย่าลึก
อย่าลึกนะ ขนาดมันสู้เราไม่ได้หรอก โทษทีพระออกจากหมอกผมได้ปะออกจากหมอกผม
ได้ได้ได้
สปอร์มานานหมดแล้วพี่ก่อนสปอร์มา
พี่ซอยอยู่
ผมปรับก่อนนะผมยืนไม่ได้
ผมก็ต้องกลับก่อนเหมือนกันวะ ที่ถ้าสู้นี้เราไม่ไหวเนี่ย
ได้ครับเรา90-16สู้ไปเรื่อย ทีละสองทีละสอง
มันเอากลางปะมันเอากลางปะ
เฮ้ยผมเข้าไปฮิวไม่ได้ผมเข้าไม่ฮิวไม่ได้ผมโดนล้วง
ผมต้องไปแรดแล้วอ่ะ
อิดต้องไปแรดเสาบนอ่ะ เลือกสักเสา
เอากันเสาเราไว้ก่อนได้ปะผมจะไปเสามันผมจะวิ่งไปเสาไกล
มันเขาขึ้นไปเสาเราคนหนึ่งครับระวังครับคุณเอิร์ธด้านหลังเข้าสองครับ
เลยกลับบ้านก่อน
ไม่ตายโคตรนาน
เอาเลยคุณเอิร์ธผมฮิวไว้ได้อยู่
โอเคผมแอบไปแล้วผมแอบไปแล้ว ผมแอบไปแล้ว เฮ้ยเสาเราเสาเราพี่เสาเราเสาเรากันเสาเราหน่อย
ไปไหมครับคนเดียว
ไปช่วยเพื่อนหน่อย เอาเสาเราให้ได้ครับ เชี่ยมันรู้ทันแผนผมแล้ว
มีคนมาช่วย
อยู่เสากลางสองคนครับอยู่เสากลางสองคน เอาเนเจอร์เอาเนเจอร์เอาเนเจอร์ก่อนเอาเนเจอร์ก่อน โอ้ยผมไม่ได้เห็นชุดกระเด็นออกเลย
ผมโดนลุมสอง เอาเสากลางได้ไหมครับมัน DPS อยู่นี่กับผมสองคน ผมล่อ DPS มันเนี่ย
คนทุกคนอย่าตามพานะผมตามเอง ดีดพาดีดพาดีดพาดีด
บัตรเลเตอร์มาครับบัตรเลเตอร์มาระวัง
ยากว่ะ20 30 34 34 16เหลือ3เหลือ30 ต่อ 6น่าจะได้นะ
ให้ลงครับพามันให้ลงลงแล้วพาลงแล้ว
พระเอ้ย DPS เราจะตาย DPS เราโล
โอ้ย DPS ไปไกลเกินครับยังไม่ทัน
ไม่ต้องตามมาครับไม่ต้องตาม
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อน
ตะปอตายตะปอตายตะปอตาย ตะปอตายตะปอตาย แฮปปี้แคทตาย เอ้ยไม่ตายว่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไหวไหม
สู้
โดนใบโดนใบ
รู้ทันอ่ะเวลามันผมจะไปแล้วสองมาสองเลย เฮ้ย ใครไปอยู่แทงอยู่ตรงกลางคนเดียวอ่ะ
รอกลับมาริ้วกลับมาริ้วกลับมาโหล
ริ้วกลับมาก่อนริ้ว
สวย
ฆ่ามันได้ปะฆ่าห้า ยิงผมหน่อยครับยิงผมหน่อย
โอ้ยฮิวไม่ทันครับไม่ไหวเลยฮิวไม่ขึ้น
เยอะ
อีก5ตัวพี่ฆ่ามันอีก5ตัว
ฮิวผมฮิวคนอื่นเลย
เฮ้ยใครแรดเสาอะสวยครับไม่ได้วะไม่ทันวะอีก10 วิผมเกิดอะ
ไปช่วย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 
น่าจะตายวะเชี่ยเว้ย
ไม่ตอนแรกอะไอ้คอมโบแรกเราจำได้ไหมเซตรออะไรอะ
คุณเอิร์ธกลับไปเล่นเคิร์ดได้ป่ะครับ
ผมเล่นเคยแล้ว
โอเคโอเค
อยู่หน่อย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 หน่อย
เอ้ยโทษครับโทษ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 ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวเปลี่ยนเซตละไม่ไหว
ผมได้ปะผมได้
โอ้ไม่ทันครับ
แรงยังวะ
แรงมากเลย
กลับไปเซตเดิมเราอะตอนต้นเกมอะเราชนะ เราไปเปลี่ยนเซตอะ
เที่ยเราต้องการเสามันแค่เสาเดียวอะให้มันตรงกลางมันเอาไปเลยได้ปะแล้วเราไปลุมเสาบน
5ตัวก็ได้อีกคิว5ตัวก็ได้
ได้แต่อย่าไปลึกได้ปะริวกลับมาได้ปะ
แทงกลับมาหน่อยโห
เรารออยู่หน้าป้อมให้เวลาหมดก็ได้นะเนี่ยถ้าเขาไม่ยึดอะ
ใช่ใช่ใช่
เนเจอร์แม่งหิวเลี้ยงเรื่อยๆเลย โอเคมันแหลมมา เข้าบ้านให้ได้คุณเอิร์ธ เอาแฮปปี้แคท
เอ้ยคุณก๊อตทำไมนิ่งงั้นน่ะ
พี่แคทตาย พี่ก๊อต
โอ้
พี่ก๊อตหลุดเหรอพี่ อีก4ตัวอีก4ตัวพี่ กลับมากลับมา
บัตรเลเตอร์ยิงฟรีครับบัตรเลเตอร์ยิงฟรี
เอาไปไหนอะ ตาเจจะตายแล้ว
โอ้โหเลือดเด้งขึ้นมาได้ไงวะ
ก๊อตหลุดว่ะ
ถอยก่อนคุณริ้วถอยก่อน
เชื่อพี่ก๊อตหลุดแม่งแม่ง มันกลับมากลับมา
โอ้เน็ตโคตรกาก
พี่ก๊อตกลับมาเร็วๆพี่ก๊อต พี่ก๊อตเอาไปเลเตอร์มาพี่ก๊อต
หนึ่งก็นึงที่ค้างไว้หมดเลยอิดเดี๋ยวเพิ่ง
ไม่อะไรพี่ไม่ตายไม่ตาย พี่ก๊อตถ้าพี่ก๊อตตายเรามีบัตรเตอร์นะพี่
โอเค
คุณริวครับคุณริวถอยกลับมาได้ไหม
ริวฮัลโหลฟังหน่อยครับโหลอย่าเดือดอย่าเดือด พระเหนื่อย
เข้าไปเอาเสามันได้ปะ ไม่ได้
โอ้ยเน็ตโอ้ มองเลย
มันดูแบทไทม์นะพี่
โอ้เหี้ย
พี่อีก4ตัวเอาได้ปะ มานามันจะหมดแล้วมานามันจะหมดแล้ว เนี่ยแฮปปี้แคทเนี่ยมันปล่อยไก่ปล่อยนะพี่
โอเค
โอ้ แฮปปี้แคทจะตายแล้วเราพยายามเจาะแฮปปี้แคทเลยมันจะมีจังหวะนึงที่มันชอบหลุดเข้ามา
เอ้ยหายไปไหนคนนึงอ๋อยังอยู่ครบแม่งเอ้ยหลอนแล้วกู
โอ้
เนี่ยเห็นไหมมันจะหลุดมาเงี้ยฆ่ามันได้ปะ
อุ้ยลุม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  เอ็นดีหาย
ตะปูตะปูตะปูมุยซึมมุยซึมมุยซึมยิงที มุยซึมตายไอ้เหี้ยไม่ตาย
ถอยครับไม่มีฮิวครับไม่มีฮิวครับไม่มีฮิวครับ
เฮียไม่รอบหลังมันขาดจังวะ
ไม่ลืมเล่นดีแต่มัน
ผมรีมานาอยู่ครับรีมานาอยู่ถอยมาครับถอยมา
แฮปปี้แคทแฮปปี้แคทแฮปปี้แคท โอ้แต่เจ็บแม่งแรงนะวะ เฮ้ยแหลมเหรอ เฮ้ยแหลมเหรอ แฮปปี้แคทมานาหมดแล้วพี่ก๊อตพี่ก๊อต
เอาพี่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
คุณริวโดดวืดนะ
เปลี่ยนของไม่ได้ พี่ต้องตายต้องตายเปลี่ยนของ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ครับรอสักพักหนึ่งก็ได้รอสักพักหนึ่งก็ได้
เหี้ยเฮ้ยมันโดนใครโดน
เฮียไม่น่าโดดเข้าไปเลยวะ ทำไงผมขอกดหัว
แฮปปี้แคทแฮปปี้แฮปปี้แคทแฮปปี้แคทได้ไหม
ตายแล้วแฮปปี้แคทอ่ะ เฮ้ยระวังระวัง กดทำไมฮิเลียนกดทำไม
ผมโดนล้วงครับผมโดนล้วงผมโดนล้วง
ตะปอก็ได้ พี่ก๊อตตะปอได้พี่ก๊อตตะปอตาย
อยู่
อีก3ตัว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 
เอาหลังนี่เอาผ้าเอาผ้าเอาผ้า
ให้อีก3ตัวอีก3ตัวเท่านั้น
ตายแล้วแคทจะตาย
เอามันให้ได้เอามันให้ได้ สวยอีก2ตัว เอาตะปูตะปูโบแคตเตอร์โบแคตเตอร์โบแคตเตอร์เห็นปะมันแหลมเข้ามาลุมเลยลุมเลย
ลุมอยู่ลุมอยู่ลุมอยู่
เอามันจะตายแล้วจะตายแล้วมันหันมาสวนอีก พาได้ปะ
ป๊อปแทนป๊อปแทนป๊อปแทน
พี่ผมไปแล้วผมไปแล้วมันเหวอมันเหวอมันเหวอพาตายพาตายตายดิเฮียไม่ตายพี่ตายตาย
ตาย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 
พี่ผมพี่ผมพี่ผม สวยสวยสวยรีเดียม ผมขอกลับไปรีเรื่องก่อนนะ อีกตัวเดียว
มูซึมจะตายแล้วมูซึมจะตายแล้ว
พากลับมาก่อน โอ้ยคอแห้งไหนแล้ว เฮ้ยมุยซึมมุยซึม
เดี๋ยวไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีเลือด
มันมิวซึม มิวซึม
เฮ้ยผมเข้าไปไม่ได้ผมโดนเฮ้ยชนะ
อีลาเปีย อีลาเปีย
เฮ้ยพี่ มันต้องฆ่าแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้มันต้องฆ่าหรอ
พี่จะตีอยู่แล้วไอ้น้อง